สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไปเก็บอันราสเบอร์รี่ค่ะ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมเลยค่ะ ก่อนที่สิกลับเมืองไทยก็เก็บอีกรอบนึงค่ะ นะคะเพื่อนๆถ้ามาเก็บราสเบอร์รี่กันค่ะราสเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปกินกับอันน้ำพริกป่นค่ะไอ พริกป่นค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ ลองชิมเบิ่งสีแดงมันเป็นยังไง เปรี้ยวมาก กินกับ พริกป่นน้ำปลาจ้ะ เก็บเอาขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ วิตามินซีหลายเด้อค่ะ นี่ สุกๆ นี่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็น ลูกม่อนจ้ะถ้าเป็นบ้านเฮา ลมแห้งจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆราสเบอร์รี่ฟรีค่ะที่เขาเอาไปทำโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆโอ้ยน้ำ นี่ มันสุกก็หวาน ไป นี่ค่ะ อุ้ยสวยๆ ลูกใหญ่ๆจ้า <laughs> เยอะมากเลย หลายจ้ะอุ้ยอันนี้สุกแห้ง อันนี้เห็นว่ามันสุกแห้ง บ่เอาจ้ะ เอากำลังดี อันยอดอ่อนมันก็ไปเฮ็ดชาได้จ้ะ ตากแห้งแล้วก็อัน ต้มค่ะเป็นชา เพื่อสุขภาพเหมือนกันค่ะยอดอ่อนของราสเบอร์รี่ นี่ค่ะ สวยๆค่ะเพื่อนๆจ้า ผลไม้ธรรมชาติเกิดเองธรรมชาติ บางคนเขาก็ปลูกนะคะฝรั่งบางคนเขาก็ปลูก วิตามินซีเยอะนะคะ นี่ยอดอ่อนอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยไปทำชา เอาไปตากแห้งๆค่ะ บำรุงร่างกายดีมากเลยค่ะเพื่อนๆยอดอ่อนของมันน่ะ เป็นชาใบหม่อน เหมือนชาใบหม่อนบ้านเรานี่แหละ เมื่อคืนฝนตกค่ะ อันนี้แก่แล้ว หวาน ถ้ามันสุกมากมันก็หวาน ลมแรงแรงค่ะเพื่อนๆมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ใบไม้เริ่มร่วงแล้วค่ะ อ้าว โดนอันนี้ตอด นี่ใบตำแย นี่ค่ะ ใบตำแยตอดแขนกับขา คันมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ดูเมื่อกี้ ค่ะ เปรี้ยวหวาน อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเพื่อนๆและกดติดตามช่องปันนาชาแนลเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ